สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna a Happy Lady นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันค่ะ ในเรื่องหัวข้อที่ว่า วีซ่าแม่หม้ายวีซ่าพ่อหม้ายนะคะ ก็เราก็มาคุยกันเกี่ยวกับข้อมูลตรงนี้นะคะ เพราะว่าข้อมูลตรงนี้หาค้นหาค่อนข้างยากค่ะ ก่อนอื่นแอนก็ขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆนะคะ ที่คู่สมรสชาวอเมริกันเสียชีวิต ช่วงนี้นะคะก็มีคำถามหลายๆคำถามเข้ามาเกี่ยวกับคู่สมรสเสียชีวิตนะคะ มันก็เป็นเรื่องเศร้าเรื่องเสียใจนะคะ ที่คู่สมรสเสียชีวิตไป แต่ว่าเมื่อ เราจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องเข้มแข็งค่ะ ที่ต้องดูแลตัวเองนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งสตินะคะ หลังจากที่ทำจัดการเรื่องฌาปนกิจศพเรื่องศพเรื่องอะไรต่างๆของสามีเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เพื่อนๆให้คิดว่าเพื่อนๆมีเวลาจะต้องรีบดำเนินการนะคะ ภายในสองปีนะคะ <laughs> น้องบอยลงไปก่อนนะคะ คุณแม่จะทำงานนะคะเดี๋ยวเอาลูกลงก่อนค่ะ ค่ะ ภายในระยะเวลาสองปีเพื่อนๆนับจากวันที่สามีเสียชีวิต ให้เพื่อนๆทำวีซ่าแม่หม้ายหรือวีซ่าพ่อหม้ายเพื่อนๆต้องรีบใช้สิทธิ์ตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะย้ายถิ่นฐานหรือเป็นผู้อพยพเข้าไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ตามกฎหมายเขายังให้สิทธิ์พ่อหม้ายแม่หม้ายตรงนี้ค่ะ ที่เราจะต้อง apply เข้าไปประเทศสหรัฐอเมริกาภายในสองปีนะคะ
ก่อนนะคะ
คู่สมรสชาวอเมริกันเนี่ยค่ะ ที่สมรสกับพลเมืองชาวอเมริกันนะคะ ต้องจดทะเบียนสมรสอย่างน้อยสองปีค่ะ ที่จะขอ apply ขอวีซ่าแม่หม้ายตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ได้รับการอนุมัติแล้ว คือถ้าสมมุติว่าแต่งงานน้อยกว่าสองปี ก็สามารถทำเรื่องได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณสามารถพิสูจน์ได้ว่าคุณเป็นคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็อยู่ดูแลสามีภรรยากันจนถึงวาระสุดท้ายที่สามีเสียชีวิต คือคือประมาณว่าเพื่อนๆต้องพิสูจน์ได้ว่าเพื่อนๆเป็นภรรยาหรือเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมาย ภรรยาสามีกันจริงๆนะคะ ไม่ใช่ภรรยาสามีกันแบบหลอกๆค่ะ ก็ให้เราพิสูจน์ตรงนี้ได้ว่าเราเป็นอย่างนี้เอ่อภรรยาที่ถูกต้องเราก็สามารถที่จะขอเรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้ได้ค่ะนะคะ
สมัยก่อน
คู่สมรสของชาวอเมริของชาวอเมริกันหรือพลเมืองชาวอเมริกันเนี่ยจะไม่ได้รับการดูแลอย่างเช่นปัจจุบันค่ะ ในสมัยก่อนเขาก็คงจะไม่ได้สนใจเรื่องตรงนี้ค่ะ แต่ตอนนี้รัฐบาลอเมริกาให้ความสำคัญกับคู่สมรสของพลเมืองชาวอเมริกันที่อยู่นอกประเทศ หรือว่าที่อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ให้ความสำคัญกับพ่อม่ายแม่ม่ายตรงนี้ค่ะ เพียงแต่ว่า เราจะต้องมาเข้าอเมริกาได้รับสิทธิ์และมาตรฐานต่างๆ
แม่ม่ายค่ะพิสูจน์กันตรงนี้
เหมือนกับ วีซ่าคู่สมรสทุกๆอย่างค่ะ ไม่ได้มาตรฐานเดียวกันนะคะ คราวนี้เราจะเข้าสู่กระบวนการกันยังไงนะคะ แต่งงานกับชายชาวอเมริกันนะคะ หรือว่าคู่สมรสพลเมืองชาวอเมริกัน ตามปกติเลยอะค่ะ วีซ่าคู่สมรสต่างๆ ถ้าเพื่อนๆแต่งงานไม่ถึงสองปี พูดถึงทั่วไปก่อนนะคะ เพื่อนๆแต่งงานไม่ถึงสองปี สามีก็จะขอทำเรื่องยื่น เรื่องขอกรีนการ์ดให้เพื่อนๆนะคะ ก็จะเรียกว่าวีซ่า ซี อาร์ วัน วีซ่าค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆเป็นคู่สมรสที่แต่งงานกันเกิน สองปีแล้ว วีซ่านั้นก็เรียกว่าวีซ่า ไอ อาร์ วัน วีซ่าค่ะ แต่ถ้าสามียื่นเรื่องไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะ ไอ อาร์ วัน หรือ ซี อาร์ วัน เนี่ย แล้วเกิดคู่สมรสผู้ซึ่งเป็นพลเมืองชาวอเมริกันเนี่ย เขาเสียชีวิตลง แล้วขบวนการต่างๆ ตอนนี้จะเป็นยังไง ใช่ไหมคะ ก็ ก็ดำเนินการต่อไปค่ะ ก็จะเปลี่ยนเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติในข้อมูลนะคะ เขาก็จะบอกว่าหากคุณแต่งงานกับพลเมืองชาวอเมริกัน ยื่นแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามศูนย์ ไอ ขีดหนึ่งสามศูนย์ นะคะ ซึ่งปกติเลยถ้าเพื่อนๆจะทำวีซ่าอ่าวีซ่าแต่งงานนะคะ สามีเราเนี่ยก็จะยื่นเอกสารเป็นแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามศูนย์ ไอ หนึ่งสามศูนย์ ส่วนเราเป็นเป็นข้อมูลของเราเป็น ไอ หนึ่งสามศูนย์ เอ ที่เพื่อนๆกรอกกันนะคะ คราวนี้ถ้าเพื่อนๆเป็น เกิดมีสามีเสียชีวิต ในขณะที่ขบวนการยังดำเนินการอยู่ใช่ไหมคะ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรค่ะ เขา ที่เขาเขียนนะคะ เขาบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องยื่นอะไรเลย เราจะแปลงฟอร์ม ไอ หนึ่งสามศูนย์ มาเป็น ไอ ที หกสิบ เขาก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นฟอร์มให้เราเป็น ไอ สามหกศูนย์ ค่ะ อันนี้เพื่อนๆไม่งงนะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงให้เราโดยอัตโนมัติ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆต้องไปค้นอ่านข้อมูลอีกทีนะคะ อันนี้แอนแปลมาอย่างนี้ เขาเขียนอย่างนี้มา แต่ว่ารายละเอียดขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราค่อยไปคุย เพื่อนๆค่อยไปเช็คอีกทีกับ ยู เอส จี เอส แต่เขาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย ข้อมูลจะเปลี่ยนตรงนี้ให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เพื่อนๆเป็นภรรยาหรือเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของพลเมืองชาวอเมริกันนะคะ เพื่อนๆไม่ได้หย่าร้าง เพื่อนๆยังอยู่กับเขาเนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ดูแลกันและกันอยู่นะคะ พอเมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้ว เพื่อนๆก็ไม่ได้สมรสใหม่ ไม่ได้มีใครใหม่ เพื่อนๆมีสิทธิ์ที่ยื่นคำร้องตรงนี้ค่ะ เป็นวีซ่าแม่ม่ายหรือวีซ่าพ่อม่ายนะคะ ก็ หลังจากที่เพื่อนๆทำเรื่อง แจ้งสถานทูตอเมริกันไปแล้วว่าสามีเสียชีวิต สำหรับผู้ที่อยู่นอกประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็แจ้งที่สถานทูตอะไรเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้เพื่อนตั้งสติ ตั้งสติให้ดีค่ะ ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาให้มีกำลังใจนะคะ ปาดน้ำตาทิ้งค่ะ เดินต่อไปนะคะ ให้มาศึกษาข้อมูลตรงนี้ค่ะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ ยู เอส ซี ไอ เอส อันจะมีอันจะมีอันจะมีแนบให้ดูแล้วค่ะ ยู เอส ซี เอส เราให้เพื่อนเช็คข้อมูลคำว่า
Widow แปลว่าแม่หม้าย Widower แปลว่าพ่อหม้ายนะคะ
แล้วเข้าไปอ่านไปแปลตรงนั้นค่ะ แล้วให้เพื่อนๆกรอกฟอร์ม I สามร้อยหกสิบ ไอ ที หกสิบ สามร้อยหกสิบนะคะ ไอ ที หกสิบ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนกรอกกรอกฟอร์มกรอกข้อมูลตรงนี้ จะมีทั้งหมด สิบเก้า หน้านะคะ ให้เพื่อนเข้าไปดูก่อนค่ะว่าเขาต้องการรายละเอียดข้อมูลต่างๆอะไรยังไง ตรงนี้ก็จะยุ่งนิดนึงค่ะ ยิ่งสามีเสียชีวิตอยู่ข้อมูลต่างๆ มันก็จะยากเพราะเขาต้องดูข้อมูลหลายๆอย่าง ให้เพื่อนๆไปเตรียมเอกสารต่างๆ ตรงนี้นะคะ แต่คลิปแอนไม่ได้แนะนำให้เพื่อนกรอกนะคะ ให้เพื่อนเข้าไปดูเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆกรอกไม่ได้ อาจจะให้ใครช่วย ให้ใครช่วยกรอกให้คนที่มีความสามารถ ไม่ต้องรีบกรอกค่ะ ค่อยๆกรอก ค่อยๆอ่านทำความเข้าใจไปค่ะ ว่าจะต้องทำอะไรยังไง มีค่าใช้จ่ายยังไง เพื่อนๆอย่าทิ้งตรงนี้นะคะ ถึงจะยากขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆทำไม่ได้ เพื่อนๆหาคนที่เขาเก่ง ที่เขาช่วยกรอกให้เราได้ ติดต่อทนายหรือเอเจนต์ต่างๆเขาช่วยกรอกแล้วก็นั่งอยู่กับเขา แล้วให้เราหาข้อมูล เอาคนที่เขาเก่งภาษาอังกฤษเข้ามาช่วยเราค่ะ เพื่อนๆอย่าทิ้ง เพราะว่า ตรงนี้มีความสำคัญค่ะ เพื่อนๆ เพราะว่า พอเพื่อนๆอายุหกสิบ หกสิบสองนะคะ อายุหกสิบสอง หกสิบห้า หกสิบเจ็ด ฉันเคยบอกเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถทำเรื่องขอรับเงิน เอส เอส เอ ตรงนี้ได้ค่ะ แต่ระหว่างนี้พอเพื่อนๆได้วีซ่าตรงนี้แล้วได้กรีนการ์ดตรงนี้เพื่อนเข้าไปทำงานค่ะ เข้าไปทำงานไปดูแลตัวเองให้ได้ ทำตัวเองให้เข้มแข็งนะคะ เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง ปาดน้ำตาค่ะ ฮึบ ฮึบเลยค่ะ เพื่อนๆฮึบ ติดต่อทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ ระยะเวลามันก็ไม่ใช่เร็วๆนะคะ มันอาจจะปีถึงสองปีกว่าที่จะผ่านได้ แต่อย่าทำเรื่องนี้หลังจากสองปี ถ้าหลังสองปีนี้เพื่อนๆไม่มีสิทธิ์อะไรแล้วนะคะ พอเมื่อสามีเสียชีวิตแล้ว ให้ระยะเวลาทำใจสักพักก่อน สองสาม เดือน เพื่อนๆรีบยื่นเรื่อง รีบยื่นเอกสารต่างๆนะคะ เตรียมตัวต่างๆ แล้วระหว่างนี้ที่เรายื่นเรื่องไปแล้ว ให้เพื่อนๆลุกขึ้น ฝึกภาษาอังกฤษตัวเองให้คล่อง ให้สื่อสารได้ แต่การที่เพื่อนๆเป็นภรรยาชาวอเมริกัน และแอนว่าเพื่อนๆก็ได้ภาษาอังกฤษพอสมควรแล้วค่ะ เราอาจจะไม่ได้ข้อมูลถึงเรื่องอ่ะภาษาการเขียนอะไรเงี้ย เพื่อนเดี๋ยวเราก็ไปเรียนต่อไปเพิ่มเติม แต่ตอนนี้ให้เพื่อนฝึกภาษาให้ดีนะคะ เพื่อที่เราจะเอาตัวเองให้รอด แล้วถามแอนว่า พี่ไปอเมริกาพี่ไม่รู้จักใครใช่พี่ทำยังไงคะคุณแอน ลองติดต่อญาติ ญาติของสามีเราที่เสียชีวิตค่ะ ว่าเขา จะแนะนำอะไรเราบ้างไหม หรือเราไปเราไปทำงานหรือไป อ่า ช่วยเราช่วงแรกก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าไม่มีใครเลย ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือเราเลย เพื่อนๆระหว่างนี้ระหว่างที่รอในกลุ่มของ
เพื่อนๆเข้าไปอยู่ในการ
Facebook ในกลุ่มของคนไทยไกลบ้าน คนไทยในอเมริกาดูนะคะ ก็จะเห็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ประกาศรับสมัครงาน เอ่อ งานร้านอาหารงานอะไรต่างๆค่ะ ช่วงแรก เรายังไม่เก่ง อาจต้องหา safe zone ก่อน ก็ติดต่อเพื่อนๆ พี่ๆ เขาเข้าไปค่ะ ก็จะมีที่พัก มีค่าใช้จ่าย อาจจะค่าแรงอาจจะยังไม่เยอะ เราก็ไปทำงานตรงนั้นก่อน ให้เราคุ้นเคย คุ้นชิน แต่ระหว่างนี้ให้เพื่อนๆ หาทางเรียนภาษาเพิ่ม อัปเกรดตัวเองเพิ่มนะคะ ให้ตัวเองฉลาดขึ้น เพื่อนๆมีกรีนการ์ดแล้ว เพื่อนๆมี เอส เอส เอ็น number แล้ว เพื่อนๆสามารถทำงานได้เหมือนคนอเมริกันทั่วไปแล้วค่ะ เพียงแต่เราให้มั่นใจในตัวเอง ให้เราเข้มแข็งขึ้น ปาดน้ำตานะคะ ลุกขึ้นยืนค่ะ ขอให้สาวๆ ที่ตอนนี้กำลังคิดไม่ออก จะทำยังไงกับชีวิตต่อไป สามีเสียชีวิตแล้ว ลุกขึ้นยืนนะคะ แอนทำคลิปนี้มาเพราะว่าสาวๆ ที่ติดต่อแอนเข้ามา มีหลายๆคนค่ะ สามีเสียชีวิต จะทำยังไงต่อไป ถามเรื่องเงิน เอส เอส เอ ถามเรื่องเงินบำนาญ เงิน pension ของสามี จะได้ไหม แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่า ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เป็น American Citizen หรือเป็น Green Card Holder ก็มีพี่ท่านหนึ่งค่ะ ติดต่อแอนเข้ามา เล่าให้แอนฟังถึงเรื่องว่าสามีเขาเสียชีวิต เขาติดต่อไปที่ เอส เอส เอ ที่มะนิลาแล้ว ตอนนี้ที่มะนิลาแนะนำให้เขาเข้าอเมริกาหนึ่งเดือน แล้วก็กลับมาอยู่เมืองไทยหกเดือน แล้วก็พอหกเดือนครบก็เข้าไป
ก็เข้าไปอเมริกาอีกหนึ่งเดือน แล้วก็ไปอีกหกเดือน ไปไปมามาอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้แข็งแรงเดินทางได้สนุกได้เดินทางไป แต่เพื่อนๆสามารถทำอย่างนี้ได้สักกี่ครั้งล่ะคะ ถ้าค่าตั๋วเครื่องบินมันแพง แล้วเพื่อนๆแก่แล้วเพื่อนๆไม่อยากจะเดินทาง แข้งขาไม่ดี เพื่อนๆยังจะเดินทางนี้ไปตลอดแล้วคะ วิธีที่แอนแนะนำให้ดีที่สุดก็คือให้เพื่อนๆทำวีซ่าแม่หม้าย ย้ำเลยนะคะ แอนย้ำทุกๆครั้งเลย วีซ่าแม่หม้ายเข้าอเมริกาไปค่ะ อดทนนิดนึงค่ะ ไปทำงานตรงนั้น จนเพื่อนๆสอบเป็น citizen ได้ พอเพื่อนสอบเป็น citizen ได้แล้ว เพื่อนๆ ระหว่างที่ทำงานอาจจะมีเงินเก็บแล้ว อยากอยู่อเมริกาต่อ หรือว่าอยากกลับบ้าน แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ต้องเข้มแข็งนะคะ เข้มแข็ง เมื่อสามีไม่อยู่แล้ว เราต้องพึ่งตัวเองแล้วค่ะ พึ่งพาตัวเองให้ได้ เป็นผู้หญิงที่เก่ง ฝึกภาษานะคะ ฝึกภาษากันเยอะๆเลยค่ะ แอนพูดเสมอเลยค่ะ คลิปที่แล้ว แอนก็พูดถึงเรื่องภาษาให้เพื่อนๆดู Netflix ก็ฟังเป็นภาษาอังกฤษ อย่าฟังเป็นภาษาไทย ฟังเพลง ก็ฟังเป็นเพลงฝรั่ง ฟังหัดทำความเข้าใจ เพราะว่าวันนี้เราอยู่บ้าน เราอยู่เมืองไทย ภาษาอังกฤษ อาจจะไม่ใช่ภาษาที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าณวันวันหนึ่ง เพื่อนๆต้องไปอเมริกา เพื่อนๆต้องได้ใช้ค่ะ พัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้านะคะ ผู้หญิงไทยเราเก่งอยู่แล้วค่ะ ถึงวันที่เราต้องสู้เราต้องลุกขึ้นมาค่ะ อย่างงอแง อย่าอิดออด เดินหน้านะคะ ลุกขึ้นมาเดินหน้านะคะ กลุ่มคนไทยอยู่ที่ไหน อย่างที่แอนบอกค่ะ เข้าไปดูใน Facebook เข้าไปในกลุ่มตรงไหน อาจจะเป็นวัดไทยที่แคลิฟ อ่า วัดไทยที่ลอสแอนเจลิส วัดไทยที่ฟลอริดา หรือกลุ่มคนไหนที่มีคนไทยเยอะๆค่ะ พี่น้องคนไทยไม่ทิ้งกันหรอกค่ะ เพื่อนๆเข้าไปดูค่ะ เดี๋ยวก็มีคนแนะ แนะนำเพื่อนๆ หางานทำให้ หางานให้เพื่อนทำ เข้าไปดูนะคะ สำหรับสาวๆ ที่ยังสมรสอยู่ สามียังมีชีวิตอยู่และยังอยู่เมืองไทยนะคะ ระหว่างนี้ ถ้าสามี เอ่อ ทำเรื่องให้เพื่อนๆ ทำกรีนการ์ดให้เพื่อนๆเข้าไปอเมริกา ก็ยินดีด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าสามีไม่อยากจะกลับไปอเมริกาแล้ว ไม่อยากจะอะไรแล้ว ให้เพื่อนๆคุยกับสามีค่ะ เตรียมเอกสารต่างๆไว้ ก็พูดตรงๆเลยว่า ถ้าคุณไม่อยู่แล้ว ฉันคงต้อง apply เข้าอเมริกานะคะ เป็นวีซ่าแม่หม้าย ฉันคงต้องใช้ข้อมูลต่างๆ ตอนนี้คุณพอจะ อ่า ช่วยดูข้อมูลเอกสารต่างๆให้ฉันได้ไหม เข้าไปดูว่าฉันต้องกรอกข้อมูลอะไรยังไง ไม่ใช่ว่าเราจะแช่งคุณหรืออะไรเงี้ย แต่ฉันต้องการจะเตรียมพร้อม ให้คุณช่วยเตรียมพร้อมกับภรรยาของคุณ วันที่คุณไม่อยู่แล้ว อย่าให้ฉันต้องเคว้งคว้างมากไปกว่านี้ ช่วยดูแลฉันให้ถึงที่สุด แอนคิดว่าสามีคงจะเข้าใจอะค่ะ แล้วก็คงจะช่วยกรอกเอกสารช่วยดูให้ แต่ถ้าพี่เขาสามารถกรอกเอกสาร ไอ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ที่เขายังมีชีวิตอยู่ ที่เขายังแข็งแรงอยู่ ทำให้พี่ได้ เพื่อนๆได้ ก็จะเป็นเรื่องดีไม่น้อยนะคะ ไปอเมริกาด้วยกันสองคน ยังดีกว่าเราไปคนเดียวที่เคว้งคว้าง ไกลบ้านคนเดียว ต้องไปต่อสู้ใหม่ไปเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าถ้าเราต้องไปคนเดียวเราต้องไปให้ได้ค่ะ เราต้องทำให้ได้ เราต้องเข้มแข็ง คลิปนี้แอนเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แอนก็พยายามที่จะให้ข้อมูลให้ความรู้เพื่อนๆ เอ่อ แอนไม่ได้พาเพื่อนๆกรอกเอกสารนะคะ ให้เพื่อนๆกรอกเอง หรืออาจจะหาใครที่เขาเก่งช่วยกรอกให้นะคะ แอนก็แค่แนะนำว่าเอกสารตรงไหนตรงไหนอะไรยังไงนะคะ
ก็ขอให้เพื่อนๆคนมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้เพื่อนๆที่อยู่ในช่วงการไว้ทุกข์อยู่ ปาดน้ำตาลุกขึ้นยืนนะคะ ให้สามีเราที่เสียชีวิตเป็นกำลังใจให้เรา ก้าวต่อไปค่ะลุกขึ้นยืน เพื่อนๆจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย เพื่อที่ในอนาคตเพื่อนๆจะได้มีเงินบำนาญกินจนตาย จนตายนะคะ ดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรนะตอนนี้ แล้วเราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นยังไง แต่ถ้าเพื่อนๆลุกขึ้นยืนและทำอย่างที่แอนพูด ใช้สิทธิ์ของการเป็นภรรยาของพลเมืองชาวอเมริกัน ทำเรื่องเข้าอเมริกันให้เรียบร้อยไปทำงาน เพื่อนๆก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะไปกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ อันนี้แอนก็แนะนำเท่าที่แอนจะแนะนำได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆ จะไปหรือไม่ไปก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วคราวนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆพิจารณาตัดสินใจเองจะทิ้งสิทธิ์ตรงนี้หรือว่าจะใช้สิทธิ์ตรงนี้ สิทธิ์เพื่อนๆมีแค่สองปีนะคะ ถ้าหลังจากนี้ไปแล้วเพื่อนๆเปลี่ยนใจจะมาขอใช้สิทธิ์ตรงนี้อีกมันไม่ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าสองปีนี้เพื่อนๆฮึดสู้ลุกขึ้นยืน ฉันจะต้องทำเรื่องให้เสร็จให้เรียบร้อย ระหว่างนี้เพื่อนๆก็เรียนภาษาฝึกภาษาไป สองปีเคลียร์ปัญหาทุกอย่างทางบ้าน เตรียมเงินเตรียมทองให้พร้อม พร้อมที่จะเดินทาง ไปสู้ชีวิตข้างหน้า ลุกขึ้นยืนนะคะ สำหรับคลิปนี้เองก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสาวๆทุกคนนะคะ ชีวิตมันต้องสู้ค่ะ ต้องก้าวเดินต่อไปนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ลูกเชอรี่นะคะ ไทยเชอรี่